สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับดีมอีกแล้วนะคะ วันนี้มีรถเข้าใหม่สวยๆ มาแนะนำกันอีกแล้ว เป็นคันนี้เลย อันนี้จะเป็น MAZDA CX-3 นะคะ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด เป็นตัว SKYACTIVE เครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาดเครื่องยนต์ สองพัน นะคะ เดี๋ยวไปดูรอบคันตัวรถคันนี้กันเลยนะคะ ว่าจะสวยและถูกใจเพื่อนๆ แบบไหนบ้างนะคะ สำหรับภายในคันนี้นะคะ จะแต่งด้วยคอนโซลสีดำแล้วก็มีจุดวางของอเนกประสงค์ให้เยอะเลยนะคะ พวงมาลัยจะมีมัลติฟังก์ชันให้เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ หรือเป็นปุ่มสตาร์ทให้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังจะมีเป็นเกียร์นะคะ อัตโนมัติ มาด้วยเบาะสีดำให้ตัดกับตัวรถสีแดงข้างนอกแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนอื่นๆของตัวรถคันนี้กันเลยค่ะ มาในส่วนของห้องเครื่องคันนี้นะคะ อย่างที่บอกคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาดเครื่องยนต์อยู่ที่ สองพัน นะคะ แล้วก็ยังประหยัดน้ำมันด้วยเป็นกลุ่มพวกรถอีโคคาร์เลยสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาพวกรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งคันนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ ได้กับทุกเพศทุกวัยเลย แล้วห้องเครื่องคันนี้นะคะยังไม่มีการแกะผ่านการใช้งานใดๆทั้งสิ้น หรือว่าไขน็อตนะคะน็อตยังอยู่ครบทุกจุดอะไหล่เดิมจากโรงงาน Mazda เลยนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะที่สนใจอยากได้รถสวยๆแบบนี้ทางร้านมีให้เลือกมากกว่า สามร้อย คันแน่นอน โปรโมชั่นทางร้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าจองรถก็ฟรี ค่าจัดไฟแนนซ์ฟรี ค่าโอนฟรี ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสามารถทำเรื่องกับเราได้แล้วนะคะทำเรื่องผ่านเรายังมีส่งรถให้ลูกค้าฟรีๆถึงหน้าบ้านเลย ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่เราทิ้งไว้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเก๋งหรือกระบะ ใช้เงินออกรถแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย